พูดระดับหนูก็คงจะพอเข้าใจใช่ไหมทีนี้ว่า
ครับ
มนุษย์เนี่ยประเสริฐขนาดนั้นแล้วพระคุณพ่อแม่ก็อย่างนั้นค่ะแล้วก็อย่าไปปรามาส แต่ว่าพวกปรามาสไม่ผิดอย่างที่ยายขอย้อนในละจ้า เพราะว่ามันมีหน้าที่ต่อสู้มันมีหน้าที่ต่อสู้มันมีหน้าที่ขัดแย้งก็เหมือนเวลาเนี้ยธรรมะออกสู่โลกสารพัดธรรมทุกระดับเลยธรรมมีหลายระดับเลยออกสู่โลกโซเชียลทุกวันนี้แต่ระดับธรรมใครๆก็เข้าใจว่าหวังดีหวังดีใครๆก็เข้าใจว่าความรู้ที่ออกมานี้ก็มาแบ่งปันออกมาช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกเนี่ยก็เลยเป็นธรรมะออกมาหลากหลายแต่ธรรมะที่แบบ ผู้ที่ท่านน่ะ อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยอย่างองค์หลวงปู่มั่นหลวงปู่องค์พระหลวงตาเนี่ยธรรมะระดับนี้ออกมาไหม นี่แหละค่ะแล้วสิ่งที่เขาพูดทั้งหลายทั้งปวง ที่สามารถออกมาสู่โลกเนี่ย ภูมิธรรม ที่ว่าท่านทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจะอ่านออกหมดเลย จะอ่านออกหมดเลยที่เวลานี้ธรรมะที่ออกสู่โลกนะจ๊ะจะอ่านออกหมดเลยจ้ะ แล้วฟังคำหนึ่งนะป่ะนี่ แม่ก็ขอย้อนไปถึงองค์น้องไนท์หน่อยหนึ่งนะคะยายถึงขอยืนยันคำเก่าว่าองค์น้องไนท์ คือความจริงเท่านั้นค่ะ คือความจริงแต่ว่า ยังไม่มีกำลังเพราะก้อนธาตุยังเล็ก เป็นเรื่องจริง แต่ว่าเขา กำลังไม่พอเขาต้อง ฝ่ายกำลังธรรมชาติเยอะกว่า ก็ต้องระงับไปรอก่อนจนกว่าจะ แต่จนกว่าจะ ร่างกาย มาช่วยเหลือมาช่วยเป็นกำลัง เนี่ยยายก็ยืนยันอย่างเก่าจ้ะ แล้วธรรมะที่ออกสู่โลกทุกวันนี้ ก็มีหลากหลายที่ว่านะจ๊ะ ทุกคนก็มั่นใจทุกคนก็หวังดีต่อเพื่อนร่วมโลกที่จะเอาธรรมะออกมาแบ่งปันแต่ว่า มันสับสน มันไม่ลำเลียง มันไม่เป็นฐานมันไม่เป็นสมุจเฉท ที่จะ คือว่าไม่ค่อยๆจัดการ เป็นทีละขั้นตอนนะรวบรัดตัดตอนแล้วก็เป็นภาษาปริยัติภาษาพระ บาลีภาษา พระไตรปิฎกภาษาตำราภาษาโจทย์ แล้วเอามา แบ่งปัน พร้อมๆกัน แล้วมนุษย์ที่ไม่รู้ภาษาบาลีภาษา ตำราภาษาโจทย์ภาษาการบ้านทั้งฟังเนื้อธรรมทั้งฟังภาษามัวแต่ไปเลิกตีไม่ออกสรุปแล้วฟังแล้วไม่ได้อะไรเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่า มันพูดภาษาปนจ้ะอย่าพูดภาษาปนจ้ะถ้าจะให้เมตตา สู่โลกเอาธรรมมาเผยแผ่อย่าพูดภาษาปนภาษาไอ้สี่มักมีองค์แปดภาษา อะไรพวกโลกเยอะๆนะอันนั้นก็พูดแต่ต้องอธิบายพูดได้แต่ต้องอธิบายนะแต่อะไรเนี้ยแม่ยายฟังอยู่ทุกคนพูดภาษาปนมาเพียบเลย คล่องเป๊ะเลย ฟังแล้วแหม มันมีอะไรอ่ะมันมีไอ้ที่เรียกอะไรนะมีข้อค่านิยมมีของ ฟังแล้วดูฟังแล้วมีค่านะฟังแล้วดูว่ามีคุณภาพนะเพราะนั้นมันยายว่ายายเสียดายเนื้อธรรม ยายอยากให้เป็นขั้นๆยายอยากให้แบ่งปันเป็นถ้าเอ่ยก็ต้องแปลจ้ะอย่างเรือข้ามฟากอย่างเงี้ยนะ อย่างว่าข้ามฟากเนี่ย เห็นไหมตำราบอกว่า ฝ่ายหนึ่งบอกว่าข้ามฟากได้เพราะร่างกาย ที่ว่าข้ามฝั่งนะคะ พายเรือข้ามฝั่งแล้วพอข้ามไปแล้วก็เรือก็ไม่จำเป็นต้องแบกไปด้วยก็ทิ้งไว้ท่านก็เลยบอกข้ามฝั่งได้เพราะร่างกาย อีกฝ่ายหนึ่งบอกข้ามฝั่งได้เพราะ พระธรรมเพราะพระสัทธรรมคำสอน เห็นหรือยังอ่ะ เห็นหรือยังว่า ถูกทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ไม่ถูก แต่ว่า
ครับ
แล้วทีนี้จะเอาอะไรที่มันจะตัดสินเอาไหนกันแน่เพราะว่า เขาให้เอาอย่างเดียว นี่เห็นหรือยังอ่ะเอาหนูบอกยายได้ไหมล่ะว่า ระหว่างคนนึงตอบว่าข้ามฝั่งได้ไปถึงนิพพานได้เพราะร่างกาย เพราะอาศัยร่างกายอีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่ใช่เพราะอาศัยทำ วิปัสสนาพระสัทธรรมคำสอนข้ามได้ไปนิพพานได้เพราะคำสอนหนูจะเอาอันไหนถ้าเป็นหนูตอบยายได้ไหม
เอาสองอย่าง ก็เอาหมดอะ อันไหนไปอันไหนพาไปได้ก็เอาหมดแล้ว จะเลือกทำไม
ทีนี้เขาก็แย้งกันว่าให้ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเอาอย่างเดียวเขาพูดแต่ว่าของเขาถูก
ครับ
ข้ามฝั่งได้
ก็
ภาคปริยัติแยกถึงบอกพูดถึงภาคปริยัติไงภาคปริยัติเขาเรียนมาเขาเลยบอกว่าเป็นเพราะพระธรรมถึงจะข้ามนิพพานและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเพราะร่างกายถึงจะเข้านิพพาน เนี่ยทีนี้เราคนฟังใจถึงบอกคนฟัง ระดับคนฟัง ถ้าไม่ปฏิบัติจะตีปัญหา จะเข้าข้างใดข้างหนึ่งสักอย่างหนึ่งแต่ว่ายายเลยเห็นหนูเป็นนักปฏิบัติ อยู่แล้วยายก็เลยถามกลับไปหนูก็เลยตอบว่าเอาทั้งสองอย่าง จ้ะหนูตอบว่าทั้งสองอย่างแล้วทีนี้หนูจะฟังยายไหมล่ะเผื่อผลประโยชน์อ่ะ เอาไหมล่ะเอาสักหน่อยไหมล่ะจะเอาก็ได้เด้
ครับผม
ยายก็ฮะ
ครับผม
เอาไหม
ครับ ครับครับเอาครับ
นะ หนูตอบ เข้ามาเปอร์เซ็นต์มากกว่า แต่ถ้าเขาเอาอย่างเดียวเปอร์เซ็นต์อยู่ไกลแต่ที่หนูตอบเปอร์เซ็นต์มากมากขึ้นอีกเยอะเลยค่ะทีนี้ยายถ้าเป็นถามยาย คำว่า พายเรือข้ามฝั่งไปฝั่งพระนิพพานอันนั้นเป็นอุปมาอุปไมยจ้ะ เป็นอุปมาอุปไมยว่ามนุษย์เราปฏิบัติจนหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานได้ท่านก็เลยภาษาสอนไว้ในโลกภาษาพระไตรปิฎกก็สอนไว้ว่าก็คือปฏิบัติข้ามฝั่ง ถือว่าข้ามฝั่งแม่น้ำ แล้วก็นั่นแหละคือนิพพานนะยายก็เลยกำลังจะบอกว่าอันนั้นเป็นอุปมาอุปไมยให้โลกได้เห็นว่าการ กลับจิตกลับใจซักฟอกจิตใจฝืนจิตฝืนใจ การซักการถอนจิตถอนใจออกธรรมชาติมันไม่ต่างอะไรกับการข้ามฟาก เขาก็เลยเอาการก็ข้ามฝั่งมาพูดไว้ในพระศาสนาก็เลยเอามาถกเถียงกันว่าข้ามฝั่งนิพพานต้องเอาพระธรรมแล้วอีกคนนึงต้องเอาร่างกายทีนี้บริตอบว่าเอาทั้งสองอย่างก็เข้ามาใกล้แล้วยายใจกำลังจะบอกว่า ตามหลักแล้ว มันก็คือความหมายมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยอยากไปฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามคือนิพพานอยู่แล้วเพราะฝั่งนี้เพราะพวกเรามาเกิดนี่มันเป็นฝั่งสมมุติมันเป็นฝั่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ไปมันก็ไม่เหมือนอะไรกับแม่น้ำที่ไม่มองไม่เห็นฝั่งนะพายเรือไม่เห็นฝั่งสักทีแล้วก็พายดีก็พายเรือก็ล่มกลางคันพายุมั่ง แล้วก็ไอ้ธรรมชาติมั่งก็เลยไม่มีใครข้ามฝั่งได้สักทีเนี่ยค่ะทีนี้ยายกำลังจะพูดเขาอีกเพิ่มให้อีกว่าเอาทั้งสองอย่างที่หนูพูดนะถูกแล้วทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่า ไม่ใช่ว่าเอาสองอย่างแล้วจะตัดสินว่า ถูกนะนั่นแหละข้ามฝั่งได้แล้วไม่ใช่ค่ะมีเพิ่มอีกอะไรรู้ไหม ศรัทธา เพิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะ ศรัทธาถ้าไม่ศรัทธา มันจะเพียรไหมล่ะมันจะเพียร ที่จะปฏิกับจิตกับใจไหมมันจะเพียรขับไปขับอะไรพายเรือข้ามฝั่งไหมสรุปแล้วผู้อาศัยข้ามฝั่งคือจิต คือขันธ์ห้า ผู้โดยสารคือขันธ์ห้านะโลกผู้โดยสารคือขันธ์ห้าจ้ะแล้วก็แล้วถ้าไม่มีร่างกายนี้แล้วก็ไม่มีเรือจ้ะอุปมาอุปไมยเพราะร่างกายนี้ก็คือตัวเรือเพราะว่าเรือถ้าจะข้ามฝั่งจริงๆไม่มีเรือมันจะข้ามได้ยังไงเพราะนั้นร่างกายก็มีส่วนประกอบคือร่างกายคือเรือจ้ะแล้วคำว่าสัจคำสอนคือคนพายเรือคือผู้ที่จะใช้ดูเข็มทิศใช้ปัญญาใช้ความสามารถต่อสู้ กับคลื่นกับ ลมกับแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ไพศาลที่กว้างใหญ่ไพศาลคือจิตขันธ์ห้าที่เต็มไปด้วยอวิชชาที่เต็มไปด้วยกิเลสก็คือแม่น้ำก็เลยต้องเอาปัญญาเอาพระธรรมคำสอนมาสอนจิตสอนใจมาซักฟอกจิตใจมากลับจิตกลับใจมาเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจให้ใจกลับจากธรรมชาติล้างธรรมชาติออกจากจิตจากใจให้ได้ให้หมดให้เกลี้ยงไม่เหลือธรรมชาติเลยก็คืออะไรมั่งก็ต้องรู้นะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์หลงรูปหลงเสียงหลงสมบัติหลงฐานหลงตัวหลงตนหลงว่าโลกนี้เป็น อมตะหลงโลกหลงชีวิตหลง สมบัติหลงเนี่ยหลงมีครอบครัวหลงลูกหลงตัวตนนี่แหละอย่างนี้นี่ว่าแม่น้ำทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นพระธรรมก็คือผู้ คือผู้พายที่จะพาเรือข้ามฝั่งให้ได้คือว่าผู้โดยสารอยู่ในนั้นค่ะแล้วทีนี้ถ้าไม่มีร่างกายแล้วเรืออยู่ไหน นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเพิ่มแล้วทีนี้ถ้าไม่มีทั้งเรือไม่มีทั้งร่างกายแล้วไม่มีทั้งพระธรรมแล้วมันจะข้ามฝั่งไปได้ไง ถ้าไม่มีศรัทธา เพราะฉะนั้นตัวศรัทธาสำคัญที่สุด จ้ะสรุปแล้วประกอบกันหมดทั้งกายก็ต้องถูกค่ะทั้งพระธรรมแล้วยิ่งถูกใหญ่เลยต้องเอามาต่อสู้กับธรรมชาติจ้ะแล้วทั้งศรัทธานี้ต้องพร้อมแล้วจ้ะตัวศรัทธาแล้วตัวพระธรรมของพระองค์คือตัว จะพาเพียรให้ถึงฝั่งให้ได้สรุปแล้วพอไปจริงๆแล้ว ความหมายนะทีนี้ที่เขาบอกเรือทิ้งไม่ต้องเอาไป ไม่เกี่ยวเรือต้องทิ้งเอาไปไม่ได้แบกไปไม่ได้เรือจบ แปลว่าอะไรรู้ไหมมันสรุปแล้วนี่หนุ่มบอกว่าเอาบ้าเรือนน่ะ ไอ้ร่างกายก็ต้องทิ้งถูกต้องค่ะแล้วก็พระธรรมของพระเจ้าก็สาธุสาธุ พร้อมกับศรัทธาก็สาธุสาธุทีนี้บอกว่า ร่างกายน่ะ ที่ต้องทิ้งก็เพราะว่าร่างกายมันเป็นสิ่ง ที่เป็นรูปธรรม มันเป็นเรือ มันเป็น วัสดุให้ใจอาศัยอยู่ในให้จิตให้ขันธ์ห้าอาศัยอยู่ในนั้นน่ะเพื่อข้ามฟากเพราะฉะนั้นถึงเราไม่ทิ้งมันก็ต้องพังอยู่แล้ว นะแล้วทีนี้ที่ว่าให้ตอบให้ไม่ให้คนได้แย้งได้อีกก็คือว่า แดนนิพพานนะคะแดนฝั่งนู้นนะคะ ไปได้แต่จิตหรือขันธ์ห้าที่สะอาดบริสุทธิ์ถ้าไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ไปไม่ได้เพราะนั้นไปเฉพาะขันธ์ห้าล้วนๆแต่ต้องสะอาดบริสุทธิ์ โดยการนี้แหละตั้งแต่เริ่มที่ว่า ศรัทธาด้วยแล้วก็พระธรรมธรรมด้วยแล้วก็สังขารที่เป็นตัวเรือด้วยแล้วก็ พยายามเพียรทำตามคำสอนทุกกรณีจนกระทั่ง จิตสะอาดบริสุทธิ์ ขันธ์ห้าบริสุทธิ์ เลยอยู่ในโลกสมมุติไม่ได้ก็เลยเป็นเรื่องว่า เอามาสมมุติกันว่าข้ามฝั่งจ้ะเอาว่าพายเรือข้ามฝั่งพาจิตไปคนฝั่งวิฝั่งนิพพานที่แท้ก็คือ จิต ไม่บริสุทธิ์หลุดโลกไม่ได้ จิตบริสุทธิ์ค่ะหลุดโลก หรือธรรมดาเรียกว่าหลุดโลกแต่พอดีเขามาพูดเรื่องข้ามฝั่งกัน นะก็เลยตีปัญหากันไม่ลงตัว ที่จริงเป็นคำว่าข้ามฝั่งเป็นการปฏิบัติ ตรงกันข้าม กับโลกสมมติ มันก็เลยเหมือนก็เรียกว่าข้ามฝั่งจ้ะอะไรตรงกันข้ามหมดเลย ตรงกันข้ามทุกกรณี ขัดจิตขัดใจทุกกรณีซักฟอกจิตใจทุกกรณี ใจที่เป็นเกิดกำเนิดมาจากธรรมชาติไม่ให้เหลือเท่าเม็ดหินเม็ดทรายละลายจนเป็นอนัตตาละลายจิตละลายใจจนเป็นอนัตตาจนกระทั่ง เรียกว่าไม่เหลือเชื้อของธรรมชาติเลยนั่นแหละข้ามฝั่งนั่นแหละมหาอมตะมหานิพพาน เพราะนั้นเขายายไปยกตัวอย่างเห็นเขาถกเถียงกันเรื่องข้ามฝั่งอีกคนหนึ่งว่า ไปได้เพราะร่างกายอีกคนหนึ่ง ไอ้อีกท่านหนึ่งว่าไปได้เพราะร่างกายอีกท่านหนึ่งไปว่าไปได้เพราะพระธรรมแต่หนูบอกทั้งสองอย่างแต่ว่ายายให้รายละเอียดเฉยๆว่าตัวมีตัวศรัทธา เป็นผู้นำอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่จริงแล้วหลักของจริงๆแล้วก็คือว่าถ้าเราไม่ซักฟอกจิตใจไม่ขัดจิตขัดใจไม่ขัดจิตขัดใจไม่ฝืนพายเรือจนถึงที่สุดของฝั่งเอาคำสอนมาปฏิบัติสอนจิตสอนใจใจมันก็ไม่ บริสุทธิ์ใจมันก็จะเป็นของมารต่อไปใจมันก็จะมีเชื้อของการเกิดต่อไปที่ทำอยู่นี่ที่ข้ามฝั่งนี้ที่เอา